รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เวลาที่เด็กๆและลูกๆสิคะจะมาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆกันแล้วค่ะพร้อมกันหรือยังคะที่จะไปท่องเที่ยวกันในสัปดาห์นี้ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อย พร้อมค่ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
ทุกๆวันเสาร์ แปดโมงเช้าแบบนี้ค่ะคุณจะได้รับชมรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราค่ะกับ รายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ สัปดาห์นี้ลูกขาเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะ
ที่นี่ค่ะเขาบ่งบอกมากเลยว่าแบบเขารักสัตว์อ่ะเพราะว่าเขาตั้งชื่อบ้านแต่ละหลังนะคะเป็นชื่อน้องสัตว์ทั้งนั้นเลยแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ลูกค้าคือตรงนี้เป็นหญ้าไม่ใช่แปลงผักนะคะดังนั้นกินไม่ได้ตรงเนี้ย ทำให้นกบิน เพื่อที่เราจะมีภาพสวยๆไปฝากคุณผู้ชมค่ะ
ได้เห็นภาพตัวอย่างของสัปดาห์นี้กันไปเบาๆแล้วใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าก่อนที่มีแอมจะพาไปทำความรู้จักสถานที่เหล่านี้ค่ะเรามีภาพความน่ารักมากๆของแมวน้ำสุดแสบค่ะ ไปเข้าช่วงนี้กันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง เรื่องนอกกรงสัปดาห์นี้ ชวนมาทำความรู้จักกับแมวน้ำที่มีชื่อว่าเจ้าแซมมี่ ที่อาศัยอยู่ในแถบวิโค ประเทศไอซ์แลนด์ โดยเรื่องราวให้ชวนขำนั่นก็คือ วิธีการหาเหยื่อในรูปแบบที่ใครๆก็คาดไม่ถึงโดยการกระโดดขึ้นบกแล้วกระดึบกระดึบตัวไปขอปลาจากพนักงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นประจำทุกวันนั่นเอง ด้วยความฉลาดของเจ้าแซมมี่จึงกลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังไปทั่วและเป็นแรงดึงดูดที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวแห่มาชมความน่ารักและความฉลาดของมันไม่น้อยเลยทีเดียว ดูสิเจ้าแซมมี่เก่งไม่เบาเลยใช่ไหม
เจ้าแซมมี่น่ารักเปล่า บอกเลยค่ะว่าเจ้าแซมมี่เนี่ยทั้งฉลาดทั้งแกมโกงเบาๆนะคะแต่ก็มีความน่ารักในการหาอาหารเพื่อเอาตัวรอดนะคะนิ่งๆไหนบอกมีสิหนูหากินเองเป็นเปล่า ไอ้จ้ะ ทีนี้ปีกขาขาแข็งบอกว่าหากินเองได้ <laughs> อยากมีโมเมนต์นั้นสักวันนะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care ตอนเคยไหมเคาน์เตอร์หน้ามึน
คุณพี่คะ คุณพี่ ได้เวลาหาประวัติหนูนิ่งๆหรือยังคะ
มีแค่สองมือนะคะ ไม่ทำอะไรมากมาย ของฝากก็มีลงมาเร่งอะไรอยู่นั่นแหละ รอได้ก็รอไป
คุณพี่คะ มาที่นี่ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งคุณพี่ก็ยังไม่เคยพูดจาดีๆสักครั้งเลยใช่ไหมคะ ตลกเนาะ
อย่ามาเร่งนะคะคุณน้อง พี่กำลังหาอยู่
<laughs> ไม่ต้องกลัวลูก เจ้าหน้าที่แบบเนี้ย ต้องโดน
ทราบไหมคะว่าทำไมน้องหมาสามารถรับรู้ได้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ก็เพราะว่าการที่ร่างกายของคนเรามีภาวะการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้ายก็จะส่งผลให้ร่างกายหลั่งอะดรีนาลีนออกมา ทำให้น้องหมาได้รับกลิ่นและจับความรู้สึกของคนเราได้ เหตุการณ์ของมี่แอมก็เช่นกัน เจอเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่แปลกใจเลย ที่หนูนิ่งๆจะกลัวนั่นเองค่ะ
มาครั้งก่อนก็ยังมึนใส่ ไม่ทราบโน่นไม่รู้นี่ ให้อภัยมันก็ตั้งหลายครั้งนะ ครั้งเนี้ย ยังมึนอีกแบบเนี้ยต้อง
คิวต่อไปค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ
อ๋อนิ่งๆค่ะ อยู่นี่ค่ะ เมื่อกี้ ฉันจิ้นไปคนเดียวเหรอเนี่ย ตายละ ถ้าเป็นจริงก็ดีสินะ
สนับสนุนโดย บริการเวชระเบียน ระดับโรงแรมห้าดาว โดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care
ภูมิใจนำเสนอสถานที่ที่ต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราค่ะ นั่นก็คือ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัท K Supply Chain จำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
ให้ตัวสกปรกอะก็ต้องเช็ดตื่นเช้ามาก็ต้องทำความสะอาดร่างกายสิลูกมียังต้องอาบน้ำเลย หนูก็ต้องเช็ดตัวใช่ไหมแล้วตรงตูดเนี่ย ขยันนักนั่งที่ไม่เลือกเนี่ยดำกว่าจุดอื่นตลอด หนูเพิ่งออกมาจากห้องแอร์นิ่งๆหนูจะเข้าอีกแล้วเหรอ เช้านี้ เหมือนไม่ได้ออกกำลังกาย ในทุกๆเช้า ใช้พลังงานเยอะเหลือเกินในการเช็ดตัวหนูนี่อ่ะ ไหนมาดมอีกทีสิโอ้โหดีขึ้นมาก สดชื่น และสำหรับเบรกที่สองนี้ มีแอม หนูนิ่งๆและรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ เราภูมิใจนำเสนอสถานที่ที่ต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราค่ะนั่นก็คือท่าจีน River Home จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สไตล์ของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ cottage farmhouse style ครับ เป็นกระท่อมสีสันสดใส เล็กๆ ริมแม่น้ำนะครับ
บอกเลยนะคะว่าสไตล์เนี้ยที่เนี่ยเขาจะมีความสดใสมากเป็น character เด่นของเขาเลยค่ะที่สำคัญเลยที่นี่ค่ะเขาบ่งบอกมากเลยว่าแบบเขารักสัตว์อ่ะเพราะว่าเขาตั้งชื่อบ้านแต่ละหลังนะคะเป็นชื่อน้องสัตว์ทั้งนั้นเลยแบบน่ารักน่ารักอ่ะพอเราเข้าไปในห้องค่ะในห้องเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาของสัตว์นั้นๆประจำอยู่ของแต่ละห้อง อีกหนึ่งเรื่องนะคะคือบรรยากาศทั้งหมดของที่นี่เลยค่ะไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนเราเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบ เพลงคลาสสิกที่เป็นแนว English Country อะค่ะ หาฟังยากมากนะจ๊ะที่อื่นอะคือที่นี่เขามีให้ฟัง นอนก็ยากด้วย สบายสบายเห็นไหม วินาทีนี้บางทีมันก็ เป็นการสร้างบรรทัดฐานของมีบ้างอะไรบ้างที่หนูชิวข้างล่าง มีอยู่ข้างบน เชือกตึง นิ่งๆโอ้นิ่งๆจับเพื่อน โอ้นิ่งๆนิ่งๆดูมีด้วยโอ้นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆดูมีด้วยโอ้นิ่งๆนิ่งๆ โอ้นี่ ดึงไม่ได้ขาเอาขาไม่ติดด้วยทีนี้ขาติดโอ้นี่กลับมาสิโอ้ บอกเอา ขาขา โอ้ขาสั้นๆของฉันออกมาโอ้ติดติดนิ่งๆอย่าดึงตอนนี้หัวขาสูงก็หัวแล้วลูกเลือดตกเลือดตก นิ่งๆขาล็อกขาพี่ล็อก
คือคือเราเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยก็เป็นเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้วด้วยครับเราก็เห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาพาสุนัขมาก็บางทีก็หาที่พักลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราจึงอยาก ให้ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของการต้อนรับน้องหมา เช่นพวกชิสุชิวาว่าปอมอะไรแบบนี้ครับของเราจะไม่มีค่า service charge สำหรับคุณน้องหมาเลยครับผมแต่ว่าลูกค้าที่นำสุนัขเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีเครื่องนอน หรือว่ามีสิ่งที่ต้องดูแลความสะอาดเขาเวลาเข้าพักภายในห้องสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้ลูกค้าท่านต่อไปอะไรเงี้ยครับก็จะเกิดความสบายใจในการเข้าพักด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่พักที่ต้อนรับสุนัขของสัปดาห์นี้ค่ะ หากใครอยากชิลแบบใกล้กรุงเทพนะคะ มีแอมแนะนำที่นี่เลยค่ะ ท่าจีน River Home
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ลูกๆสี่ขาหลายบ้าน ทั่วไทยค่ะ ติดใจขนมอบเดลิซิโอเพราะเหตุผลที่ว่า มันอร่อยมาก แล้วน้องหมาทั่วไทยที่ได้ลองชิมเดลิซิโอล่ะคะ เขาจะมีเหตุผลว่าอะไร
ปกติถ้ามี snack อยู่ที่บ้านก็มีเดลิซิโออยู่แล้วค่ะ
เขาชอบรสอะไรบ้างอะ
เดลิซิโอรสชีสค่ะ
ชอบรสผักครับ แป๊บเดียวหมดนะครับ
ดูจากหุ่นก็รู้ แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกเดลิซิโอให้น้องทานคะ
เพราะว่าทำมาจากปลาแซลมอนแล้วมีหลากหลายรสชาติค่ะ กลิ่นมันคงหอม
แค่เปิดซอง แค่เปิดซอง หน้าจุ่มไปขนาดนี้
สงสัยขนมมีแอมจะหอมมากเลยนะคะเนี่ย เด็กๆรุมกันใหญ่เลย
อุ้ยถ้ารู้ว่าหมูปิ้งชอบเดลิซิโอขนาดเนี้ยให้คุณแอมมาเสิร์ฟให้ที่บ้านแต่แรกแล้วค่ะ
ผลิตภัณฑ์เดซิโอเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมา food grade ทำจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ มีหลากหลายรสชาติ มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วเราเสริมด้วย ดี เอช เอ Go และวิตามิน สิบห้า ชนิด มีประโยชน์สำหรับน้องสุนัขมากเลยครับ ในอนาคตนะครับเราจะมีการปรับขนมเดซิโอให้มีความหอมนะครับแล้วความน่าทานเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยกระบวนการหมักด้วยยีสต์นะครับจากธรรมชาติ เพื่อให้เกิดกลิ่นและรสชาติที่เขาเรียกว่าอโรมานะครับ จะมีความหอมแล้วก็ความเข้มข้น แค่เปิดซองรับรองน้องหมาก็ติดใจครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายในปัจจุบันตอนนี้นะครับ นอกจาก Pet Shop แล้ว แล้วก็จะมีในโรงพยาบาลสัตว์และคลินิกรักษาสัตว์ทั่วประเทศเลยครับสำหรับโปรโมชั่นของ Delicio นะครับ ก็จะมีการซื้อแล้วแถมเพิ่มหรือว่าซื้อครบ แล้วก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์พวกแก้วอะไรพวกนี้ครับ น่ารักน่ารัก เอาไปให้กับคุณลูกค้าได้ใช้กันที่บ้านเลยนะครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาและคัดสรรสิ่งดีๆให้ลูกๆสี่ขาค่ะ มีแอมขอแนะนำเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่โอและใช่ นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอนั่นเอง มีแอมขอแนะนำว่าถ้าบ้านไหนค่ะ มีลูกๆสี่ขานะคะ หลังดูรายการจบปุ๊บ อย่าลืมจัดเดลิซิโอให้เขานะคะ
เดี๋ยวมีว่านะคะ เราออกไปเที่ยวแถวนี้กันดีไหม ลองไปดูซิว่าสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงกับที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า นิ่งๆ มีจะเอาฝาเนี้ยครอบส้ม
ครอบทำไมอ่ะ
และครอบอีกจานหนึ่งที่ไม่มีส้ม มีจะเล่นเกมกับหนู
โอ้
ถ้าหนูทายถูกว่าส้มอยู่จานไหน เนี่ย มีจะให้หนูกิน โอเคปะ
ส้มอยู่จานนี้เหรอ
จานไหนล่ะ
มัน ไม่ใช่อ่ะมี
ลองดู
อ่ะ สลับกันอย่างนี้แล้วมันจะรู้ไหมว่าส้มอยู่จานไหนอะมี
มีก็ต้องสลับให้หนูงงนะ งงไหม นิ่งๆงงยัง
เดี๋ยวลองดมดมดูก่อนนะ
โอเค มีจบที่เท่านี้ อ่ะ นิ่งๆเลือก จานไหนมีส้ม
จานนี้มี ได้กลิ่นส้มอยู่เลยเนี่ยโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องจานนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ก่อนที่เราจะเปิดนะมีบอกก่อนเลยว่ามีอ่ะได้ เอาส้มอ่ะทาจานที่ ไม่มีส้มอ่ะเข้าใจไหมเหมือนเอาน้ำมาทาให้มันรู้สึกกลิ่นมันเยอะ
โอ้ยมีพูดมากอ่ะเปิดเลย
ถ้ามีแล้วไงให้กินเลย
อะเร็วๆเลยเนี่ยตวาดจนชาไปออกจากจานอยู่แล้ว
โอเคเอ้ดู หนึ่งสอง นี่นี่ไม่สนใจอดกินนะหนึ่งสอง
โอ้ย ถูกจริงๆด้วยเอามือออกไปเลย
โอเค
จานนี้ของหนูมี
ก่อนกิน ขอเสียงดังๆครั้งหนึ่ง
โอ้ยเงื่อนไขอีกแล้ว
ครั้งเดียวอยากกินไหม
เร็วๆ
ติดคอเหรออยากกินไหม
โอ้
อะไรนะ
ไข่เยอะจังเลยอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวอะไรนะอยากกินไหม
อยากกินมากมากเลย
ฟังชัดมากเชิญจ้ะ
อร่อยมากมากเลยทายถูกด้วยเห็นไหมเป็นน้องหมาฉลาด
เราเดินทางออกมาจากตัวรีสอร์ทนิดเดียวเท่านั้นค่ะ มีแอมกับหนูนิ่งๆก็จะมาพบตรงนี้เลย เขาเรียกว่าบึงฉวากค่ะบึงฉวากนี้นะคะตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวรีสอร์ทเลยค่ะซึ่งถ้าเราเข้าไปอีกนิดนึงนะคะเราจะไปพบกับศูนย์การเรียนรู้ค่ะซึ่งข้างในนั้นจะมีทั้งอควาเรียมมีทั้งสวนสัตว์แปลงผักด้วยโอ้โห ชนีรักผักอย่างมีรู้สึกกระหายผักขึ้นมาทันที บอกเลยว่าคุ้มค่ามากแต่ อยากจะแจ้งทุกคนทราบว่าที่นี่ไม่สามารถพาสุนัขเข้าไปได้นะคะในเรื่องของสวนสัตว์หรือว่าอควาเรียมนะคะดังนั้นถ้าอยากให้ลูกๆมาชิลก็สามารถมานั่งแบบนี้ได้เหมือนมีแอมกับหนูนิ่งๆตรงนี้สัมผัสความสดชื่นอยากจะมาว่า เวลานี้ค่อนข้างที่จะเป็นเวลาที่ สายๆหน่อยดังนั้นจะร้อนแล้วใช่ไหมปกติแต่ตอนนี้ร่มรื่นดีดูนิ่งๆสิไม่แหกๆเลย อยากจะสำรวจอย่างเดียวเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ลูกค้าคือตรงนี้เป็นหญ้าไม่ใช่แปลงผักนะคะดังนั้นกินไม่ได้ตรงเนี้ยโอ้ เห็นเขียวๆหน่อยไม่ได้กินหมด เอ๊ะ นิ่งๆยังไงคะ ก็มีบอกแล้วว่าที่เนี่ยน้องหมาเขาเข้าไม่ได้ไม่รู้จะโวยวายทำไมหนูเนี่ยไม่ต้องมาทำหน้าเซ็งใส่มีเลยเอาเป็นว่า เดี๋ยวรอบหน้ามีพาหนูไปเที่ยวใหม่แล้วกันโอเคไหม แย่แล้วค่ะ ไปเที่ยวไหนดีอะ ติดนางไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นะคะก็ต้องพาทุกคน ไปชมภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวกระเป๋า Biker Dalmatian ของ Kate Spade ซึ่งอะไรรู้ไหมอะ นิ่งๆเขาไปไม่ได้
ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
โอ้ย นิ่งๆโอ้โอ้ขอโทษขอโทษไม่โวยวายก็มีบอกแล้วว่าเขาไม่ให้หมาเข้าอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรยังหงุดหงิดยังหงุดหงิดอืม มีขอโทษนะเดี๋ยวเอาไว้ มีพาหนูไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า โอเคป่ะ โอเคน่ารักอะ ทำไงดี ไปเที่ยวที่ไหนหรอ
ณตอนนี้ค่ะมีแอมพาทุกๆคนมาชมภาพบรรยากาศค่ะของงานเปิดตัวกระเป๋าค่ะเกรดๆนะคะรุ่น Vicker Dalmatian นะคะ ความพิเศษค่ะของรุ่นนี้ Vicker Dalmatian ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
คือส่วนใหญ่กระเป๋าหวายเนี่ยจะออกมาเฉพาะช่วง
ค่ะ
Spring Summer นะครับ
ค่ะ
และคือตอนนี้เราขอเมืองนอกเพื่อจะผลิต tag ของเครือข่ายของเราน้องหมา แล้วก็ number ด้วยว่ามี หกสิบเก้า ใบนะครับ ซึ่งจริงๆ หกสิบเก้า ใบเนี่ยได้มายากมาก เพราะแต่ละประเทศเขาก็ต้องการอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็โชคดี